สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ กุ้งแช่น้ำปลาครับผมแต่ นี่เป็นกุ้งน้ำจิ้มสามรสนะครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง Golf only eat ครับผมนี่คือยาย กับผมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมครับแม่สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดี
<laughs> มือนี้
สวัสดี
<laughs> นะครับอ่ะ แกะเลยราดเลยแม่ เดี๋ยวผมแกะนะ นี่นะครับคนนี้ก็มีอ่า กุ้งนะครับผมนี่ก็เป็นกุ้งจากอ่าแอฟริกาใต้นะครับ นี่ก็เป็นหอยจากอ่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมสวิตเซอร์แลนด์กาดฟ้าครับ โอ้โห น่ากินมากเลยครับทุกคนดูสิ <laughs> อ่าผมนี่ผมก็จะเทน้ำจิ้มลงไปแล้วนะครับ โอ้โหทุกคน คุณดูสิดูพริกมันสิ เดี๋ยวเราก็จะแจกอาวุธกันนะครับ ผมก็จะชิม ชิมหอยก่อนนะครับผม
อืมอร่อย
อืม
อร่อยใหญ่ อร่อยใหญ่เกิน
เออ อืม ดูวะ อืม กินแบบนี้ต้องมีทิชชู่ด้วยนะครับ <laughs> นี่ผม อืม อร่อยมากเลยทุกคน เห็นแต่กล้องกินบ้าง อืม แล้วมา แล้ว เออ
อร่อย
<laughs> อืม มาละ อืม ผมนี่ผักนี่ก็จะมีอ่า ใบสะระแหน่นะครับ ผักป้อม ต้นหอมนะครับผมแล้วก็อ่า แตงกวาครับผม กุ้งนี่ ที่ที่ไอที่ผมล้างโซดามานะผมมันก็จะออกกรอบๆนะครับผม นุ่มๆอืม
อร่อยเนี่ย
สะระแหน่นะครับผมสะระแหน่ อืม อันนี้ก็มีน้ำหมักนะครับผม กินกุ้ง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนื้อหอยนางรม หวานนะ หวานนะ บอก
นี่ผักป้อม
บอกว่าอร่อยไออร่อยมากๆเลยอ่ะ
อ่า มัก อร่อย
อืม
อันนี้ก็อร่อย
<laughs> น้ำจิ้มนี้หาซื้อได้ที่เดียวนะครับผมที่เซเว่นแม่นะครับผม ร้าน น้าอายลูกจินครับอร่อยมาก เชียงดาวเชียงใหม่ครับผม อืม อืม ดูครับ อืม กรอบป้อม หอยครับหอย หอย ไหนใครชอบหอยบ้าง อืม เหมาะครับเหมาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับผม อืม แล้วก็อยากให้ผมกับยาย กินอะไรเม้นลงใต้คลิปได้นะครับ อืม ครับ อืมอร่อยมากเลยทุกคนมันเผ็ด เผ็ดหวานเปรี้ยว มันมีความหวานของเออเนื้อหอยกับเนื้อกุ้งด้วยนะครับ อืม ไหนป้อนหน่อย <laughs> บ๊ายบายอย่างเดียวอะ
ป้อนบอก
ฮะ
ป้อนป้อนเขาเดี๋ยวฮะ เออ อะไร
เอ้ย อืม อืมอร่อย เผ็ดมากเลย อร่อยแล้วนะครับ มันเผ็ด ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง <laughs> กับ
เนาะ
โอลิฟนะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย บาย
บาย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 
<laughs>